อ่าสวัสดีครับฮักเด้ออีสานบ้านเฮาครับ อ่าพ่อน้องๆอีกคือเก่าครับผม น้อง อันนี้เบคแฮม เบคแฮมอันนี้องอองลี่ ครับผม โอ้นี่ปลานี่ ใส่
โคหลายตัวนี่
นี่ครับผมเอาเว้ยโอ้ย ดีดดีดครับผมดีดนี่นี่ปลา โอ้นี่แหละครับผมปลาจะตัวใหญ่ โอ้ได้ได้ได้เขาท่าเขาท่ามือนี่ มันครับ เออเออเออ สุดยอดเลยนี่แหละ อืม โอ้ บวกนั่นเด้บวกบวกนั่นเด้เบิ้งละบวกนั่น บวกนั่นเบิ้งละบ่ บวกนั่นเบิ้งละบ่นี่
เบิ่งแล้วครับปลาคอ
บ่นั่นเขาเจ้าเฮ็ดสะพานนะครับผมอีกครับมือนึงครับติดตามชีวิตน้องเพิ่นอีกมือนึงนะครับ เบคแฮมกับลีอ่องเอ้ยมีฮอดบักเขือนี่ นี่ ป๊าดอยู่นี่มันเขือคือดกแท้
นี่เด้ปลาคอ
นี่บักเขือคือดกแท้พวกนี้ อันนี้บัก บักเขือเทศครับผมนี่ดกแฮงอยู่น้ำ
นี่ปลาคอ
ป่าใส่ ว่าคอโซเบิ่ง
โอ้
อ่า
นี่
นี่อ่ะโซเบิ่ง อืม หาอีกหนึ่ง อืมไปมาพี่พี่เฮามา โอ้มานมานครับมื้อนี้ ปลาคอต้มใหญ่นึงหั่นเนาะ เอ้ยคุณ น้ำแห้งขอดหมดเหรอ พี่พี่พี่ปลาบักหลายปลาอยู่ป้องนี่ โอ้ยน้ำแห้งแล้วครับเมื่อวานยัง เครื่องเขาอยู่อย่างนี้แห้งขอดครับนี่ก็แต่บักหอยก็หลาย นี่ บักหอยก็หลาย เอาอันพวกโตคือบ่เอาบักหอยนำ บ่กินบ่ บักหอยก็หลายเนาะ โอ้หน้าน้ำแห้งขอดล่ะนี่เมื่อวานยังเห็นเต็มๆอยู่นี่ นี่แห้งหมดล่ะครับแล้งคัก แล้งคัก อืม สุดยอดเลยแล้ง ความแล้งนี่แหละครับผมหน้าแล้ง อืม งมมึง
มีเฮ้ยไปเบิ่งหมูปลาคอมึงนั้นบ่
เออไป มองไหนมองอัน
นี่นี่ตรงหลายเลยมึงแต่ไปกินตมหมดปัญหามันหลีในกินตม
ข้างคน บ่มีอยู่บ่บักหอยคือบ่พากันกินบักหอยคือบ่เก็บ ฮะ บ่มักบ่
มักกินอยู่แต่ว่าอยาก
แห้งหมดแล้วน้ำก็เลย
นี่นี่นี่ห้อยปลา
เออมันมุดนี่ละพวกโตนี่ นี่เบิ้งนี่น้ำขีดตมนี่ นี่น้ำแถวนี่นี่มันสิอึด นี่ ดึงบักตมออกมานี่แตกบุ่มๆเลยแหละ
อยากได้ฉันมาเอาเนาะ
อืม เอ้ยหอยกะหลายแม่ผู้ใดกินหอยมาเก็บเอาเด้อครับเด้อ หอยหลายครับ นี่ละซ้อมไผ่โอ้ยเดินได้ละตัวนี้ นี่ซ้อมไผ่ครับผม อือ ซ้อมไผ่
ฝาก
เพิ่นเพิ่นใส่มองป้าเพิ่น
เอาฝากไว้ก่อน
ป้าเพิ่นใส่มองพุ่น
มามามาอีก
อืม พี่พี่พี่
มามาเอาคลิปอีกแล้วมา
อืมหลายครับ คือขีดตมเป็นเหล่อยู่ไปได้บ่
บ่มีเลยมีแต่ลูก
นี่นะครับผมความแห้งแล้ง หมู่บ้านน้ำยังหลายๆอยู่หมู่บ้านแถวนี้แห้งละมื้อนี้
คอมันดู
เออ ลองเดิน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 สวนไปพุ่นเบิ่ง มีบ่ อืม ไม่ บกหลายเด้อเอา บกหลายเนาะ โอ้หลายเด้อครับโอ้บักเขือเทศบักเขือเทศมันคือหลายแถวๆนี่บางทีเนาะ สุกพอดีเอาเอาบ่นี่ นี่เขือเทศครับนี่เต็มอยู่ เดี๋ยวถามมันสุกซะก่อน <laughs> อันนี้สุกจนล้นเหรออันนี้สุกจนล้นตายแล้วครับ โอ้ ครับถ้าเป็นหน่วยดิบเดี๋ยวถาสุกจักหน่อยจังมาเอาเอานี่ มันมาแนวใดกันยังบ่ ปลานิลนี่แล้ว อันนี้เล็กน้อย <laughs> มันคือบก บกแห้งยังวะครับ
ไปไปฟังคุณครับ
อ่า <laughs>
ไม่มองเลือกเลือกแล้วแล้ว เลือก มึงมีเลือกไว้มึงมีเลือก
เอ้ย บ่มองมาใส่บ่เอามีบ่ <laughs> ครับ <laughs> ปลาหลายอยู่เด้อเนาะเนาะออมเนาะ เอ้ยน้ำบกคัก ขอดเลย นี่แหละเขาเรียกว่าน้ำแห้งขอด มาใหม่ นี่แหละครับผม ความแห้งแล้ง หอยบ่บ่กินหอยสบหอยกะหลายนะครับผม ฟังผม เออน้ำคลอง